ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่บริเวณซอยกำนันซอยสามนะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับบริเวณซอยที่อยู่บริเวณด้านในซอยกำนันซอยสามเข้ามานะครับเพลิงกำลังลุกไหม้ทางเทศบาลนครอุดรธานี กำลังช่วยกันดับเพลิงในครั้งนี้ไว้นะครับ โดย รถดับเพลิงจำนวนหลายคันนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาถึงจุดบริเวณที่เกิดเหตุครับผมพาไปดูครับ ผู้ชมครับเพลิงลุกไหม้อย่างแรงเลยทีเดียวนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเองหลายฝ่ายนะครับเข้ามาบริเวณจุดด้านในกำลังจะมีการลุกลามไปยังจุดอื่นอีกนะครับบ้านแต่ละหลังเป็นบ้านไม้นะครับท่านผู้ชมครับ เลขที่สามเจ็ดเก้านะครับเท่าที่เห็นตอนนี้ดับเพลิงกำลังดำเนินการช่วยกันดับไฟกันอย่างเต็มที่นะครับ เนื่องจากว่า ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงครับท่านผู้ชมครับ ไฟไหม้ที่บริเวณ ซอยกำนันนะครับซอยกำนันทางแยกเข้าซอยสามนะครับ เพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงทางดับเพลิงยังช่วยกันอย่างเต็มที่ครับ สกัดเพลิง จะพยายามควบคุมไว้ หลังนี้นะครับเพราะว่ากำลังจะมีการลุกลามไปหลังอื่นครับท่านผู้ชมครับ ดับเพลิงเทศบาลนครอุดรธานี ตอนนี้ ส่งกำลังเข้ามาเสริมอีกหลายคันนะครับ หัวใครครับคุณผู้ชมครับ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้นะครับ เพลิงยังคงลุกไหม้อยู่นะครับอย่างรุนแรงครับท่านผู้ชม เหตุการณ์เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ถนนนิตโยนะครับซอยกำนันซอยสามครับ ลมค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ เป็นบ้านไม้นะครับบ้านไม้สองชั้น ตอนนี้ลามไปสองหลังไหม้ทั้งหมดแล้วนะครับ กำลังทำการสกัดเพลิงไว้ไม่ให้ลุกลามไปบ้านหลังอื่นครับ โดยซอยนี้นะครับมีบ้านไม้จำนวนหลายหลังเลยทีเดียวครับ ก็ยังมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในเขตพื้นที่ เขตเทศบาลนครอุดรธานี ซอยกำนันซอยที่สาม บ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านไม้สองชั้นสองหลัง ตอนนี้ เสียหายไปทั้งหมดทรัพย์สินอยู่ด้านในไม่ว่าจะเป็นรถยนต์จักรยานยนต์นะครับเสียหายไปทั้งหมดนะครับดับเพลิงเทศบาลนครอุดรธานีกำลังลุยเข้าไปนะครับเพื่อจะเข้าไปสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังจุดอื่นแล้วก็บ้านหลังอื่นที่เป็นบ้านไม้อยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชม โหถังแก๊สทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมคงต้องออกจากจุดนี้ก่อนนะครับเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่กำลังลำเลียงถังแก๊สออกมา จำนวนมากครับ ลมแรงเลยครับท่านผู้ชม พัดมาอย่างแรงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เพลิงตอนนี้สกัดไว้ได้บางส่วนเท่านั้นบริเวณด้านหน้าและด้านข้างนะครับแต่ด้านหลังตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เองยังไม่ได้เข้าไปครับ
มันไฟใหม่มันไฟไหม้หลังไหนก่อน ไหม้หลังไหนก่อน โอ้ยหมุนเลย บ้านข่อยชนไฟบ้านข่อย
บ้านพี่บอก
เออ
เอา
โอ้ย
มันลุก
ไม่หลังไหนก่อนล่ะตาไม่หลังไหนก่อนล่ะ
อะไรก็
ไม่หลังไหนก่อนล่ะ โอ้ย คนมาแค่กับเขานั่นนะ โอ้ย
ตอนนี้บุกเข้าไปด้านในเลยนะครับเพลิงด้านในก็ลุกไหม้อยู่แรงพอสมควร ก็ดับเพลิงเองก็เข้าไปบริเวณจุดด้านในครับ ควันก็เยอะนะครับลมก็แรง ดูทิศทางของควันไฟครับลมแรงมากเลยทีเดียวครับ
พวกเราก็ทำงานกันเต็มที่นะ
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วย
ใช่เจ้าหน้าที่ต้องปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ช่วยกันครับ ครับ สวัสดีครับ เหตุการณ์เพลิงไหม้ เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า นาทีที่ผ่านมา โดยได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ ภายในซอยกำนันซอยสามนะครับรถดับเพลิงทางเทศบาลนครอุดรธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาระงับเหตุกันอย่างทันท่วงทีนะครับตอนนี้พยายามที่จะควบคุมไฟไว้ไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านหลังอื่นเพราะบริเวณบ้านหลังนี้และก็บ้านข้างเคียงนั้นเสียหายไปทั้งหมดแล้วนะครับ
โอ้ยของมาจะว่าตัวว่าม้วนตัว ฮะ
เขาอยู่ข้างในเหรอพี่
ฮะ
เจ้าของบ้านเขาอยู่ไหนอะพี่
เขาอยู่ไปเขาอยู่ไปไหน
อันนั้นบ้านเลขที่เหรอพี่ใช่ไหมใช่สามเจ็ดสามเจ็ดเก้าบ้านเลขที่เหรอพี่
ฮะ เจ้า บ้านหลังนี้
อ๋อ
ของหลังของพี่สาวน้องชาย โอ้ย
ทรัพย์สินรถยนต์
ไม่มีเหลือเลย
ชั้นเดียว
บ้านคุณชั้นเดียวอ่ะ
สองชั้น
สองชั้นสองชั้น ไม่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  ไม่
ครึ่งปูนครึ่งไม้
ครึ่งไม้ เมื่อน่ะมัน มันไหนยังเขียวขั้นนั้นอยู่นี่หลังนั้นอยู่ มา โอ้ยล่มเนาะ
พี่ครับมอเตอร์ไซค์แล้วคือหลายแท้ มอเตอร์ไซค์จะคันหนึ่ง
สองสองขั้นแล้ว
สองคัน
เขาพอค่าเนาะ
แล้วค้าขายวะพี่
ขายขายปูขายปลาขายกับเขาแล้วไปหาดูหากินแล้ว
อ๋อ
เนี่ยนี่แห้งพักย่านเพื่อน เออ กินไปซื้อนึงเลยเนี่ย แห้งบ่มีคนจ่อยอย่างไร
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครอุดรธานีกำลัง เข้าทำการควบคุมเพลิงไว้นะ